ดูนะคะ พี่ควานที่เอามาเขาบอกว่าสงสัยรักเจ๊หมื่นติดเจ๊หมื่นแน่เลย รักกันแล้วนะคะแม่แม่ดูดูดูขนาดเพิ่งมาถึงยังไม่ถึงสามชั่วโมงเลยคำหมื่น เหมือนเคยอยู่ด้วยกันมาเป็นสิบสิบปีนะคะแม่แม่ดูเริ่มจะมีอาการเหมือนสีนวลแล้วนะคะ เมื่อกี้ก็เป็นการลงจากรถนะคะแม่แม่ตอนนี้ก็จะพาเดินเข้าบ้านนะคะ น้องไผ่เองก็ต้องขอโทษด้วยนะคะที่ยังไม่รู้ชื่อนะคะเพราะว่าเรายังไม่ได้สอบถามควานที่เอามานะคะ ส่งเสียงร้องหลอกล่อคำเหมือนควานโต้งบอกว่าโอ๊ยคำเหมือนยิ่งชอบล่าเริงด้วยแต่น้องส่งเสียงร้องบ่อยมาก <laughs> โอ้
ไล่เจ้าของนี้เลยเพราะยังจับไม่ต้องมาไก่ของข่อยเลย
สบายสบายนะคะแม่แม่ เขาบอกว่าน้องช้างเชือกนี้จะสะบัดควานนะคะ แต่พอคำหมื่นมารับไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยควานโต้งบอกสบายมากวันนี้นะคะ โอ้ส่งเสียงร้องคำรามใหญ่แล้ว <laughs> อย่าส่งเสียงหลอกล่อคำหมื่นคำหมื่นยิ่งชอบล่าเริงอยู่ <laughs> นี่นะคะ ก็เป็นองครักษ์หลายคนเลย เดินไปก็ส่งเสียงหลอกล่อคำเหมินไปนะคะ
คือว่า
เดินแบบสบายสบายส่งเสียงหลอกล่อคำเหมือนสงสัยกลัวคำเหมือนหนีแน่เลยเพราะว่าคำเหมือนเดินหน้านะคะเราให้คำเหมือนเดินก่อนเพื่อนน้องจะได้กล้าเดินตามนะคะ แต่ก็ส่งเสียงเรียกไว้เหมือนเขาเรียกไว้ว่าอย่าเพิ่งไปก่อนอย่าเพิ่งไปก่อนอะไรประมาณนี้นะคะน้องไผ่แค่เดาเดานะคะแม่แม่ <laughs> เข้าบ้านเข้าบ้าน เดี๋ยวเอากินอ้อยกินอ้อยกินอ้อยหวานๆจะได้ใจเย็นๆนะคะ คำหมื่นก็หันซ้ายหันขวากลัว กลัวบอกว่าไม่รู้ทางเข้าบ้านนะคะ <laughs> โอ้โอ้ <laughs> เจ๊เหมือนของเรานี่ถ้าเพื่อนเชือกไหนนะคะแม่แม่ส่งเสียงหลอกล่อนี่ไม่ต้องห่วงนะคะคำเหมือนนี่จะพาบันเทิงนะคะโอ้อาจจะย้อนแสงนะคะแม่แม่ อ๋อกินข้าวเหนียวกินข้าวเหนียว อืม อุ้ยโยนข้าวเหนียวทิ้ง <laughs> เออคำหมื่นก็ไม่กิน น้องไผ่เองก็ได้มารอที่โรงช้างของพังสุนารีนะคะ พี่ควานเขาขอฝากโรงช้างของพังสุนารีก่อนเพราะว่าพังสุนารียังไม่มาแต่ออนทัวร์นะคะ เป็นโรงช้างก็สามารถผูกได้สองเชือกนะคะ นี่คำเหมือนบอกว่าพามาถึงบ้านแล้ว มาพักผ่อนมีที่หลบแดดหลบฝนตรงนี้ก่อนนะ อืมนะคะ <laughs> โอ้ คำเหมือนบอกว่าถึงแล้วถึงแล้ว <laughs> เหมือนจะ ดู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 สงสัยคงถามคำเหมือนถึงแล้วใช่ไหม เสียงดีมากเลยนะคะ นี่เหมือนจะท่าทางจะหลอกล่อคำเหมือนล่าเริงแน่ๆเลยดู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  โอ้ฉี่ราดเลย
คนละถือกันแบบนี้เนาะ
อืมส่งเสียงร้องคำรามนะคะ
แม่กับลูก
เออ ไม่รู้พูดคุยเมาส์มอยอะไรกับคำหมื่นคงบอกว่าฉันเดินทางมาจากที่ไหนนะคะแม่แม่ดู มีส่งเสียงร้องคำรามแล้วก็พูดคุยกันนะคะแม่แม่
แล้วว่าลูกมันสองตัวแล้วว่ะ
อืม โอ้ดูเจ๊อ้วนของเรา หางเรื่องจะชี้ฟ้าแล้ว ดูนะคะ พี่ควานที่เอามาเขาบอกว่าสงสัยรักเจ๊หมื่นติดเจ๊หมื่นแน่เลย <laughs> โอ้เสียงผายลมคำหมื่น ดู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  ดูดูเจ๊อ้วนของเราเริ่มมีอาการแล้ว ดูดู รักกันแล้วนะคะแม่แม่ดูดูดูขนาดเพิ่งมาถึงยังไม่ถึงสามชั่วโมงเลยคำหมื่น เหมือนเคยอยู่ด้วยกันมาเป็นสิบสิบปีนะคะแม่แม่ดู เริ่มจะมีอาการเหมือนสีนวลแล้วนะคะ
ฟันบ่ฟันเลยฟันลงกับฟันบ่อย่างไรเลย ฟันสี่สิบห้าสิบ จากกินวงไง ไปย่างจะนอนหรือฟันกันเลย
ดูดูดูตีใช้ใช้งวงตีพื้นดินเหมือนคำหมื่นเลยนะคะแม่แม่ ดูดูก่อนหอมคำหมื่นด้วยหอมหอมสงสัยรักคำหมื่นมากมายนะคะแม่แม่ ขนาดเพิ่งเจอหน้ากันขนาดยังไม่อยู่ด้วยกันนะคะ ปกติคำหมื่นเองก็ไม่จะไม่ค่อยที่จะรักใครง่ายๆนะคะ <laughs> ตอนที่เอาขึ้นรถมาพี่ควานเขาบอกว่าช้างเป็นช้างที่สะบัดนะคะแม่ๆแต่พอมาถึงบ้านท่าลาดลงจากรถแบบสบายๆสงสัยมีมีเพื่อนคู่ใจนะคะแม่ๆมีคำหมื่นดูดูแม่ๆไม่เคยอยู่ด้วยกันเพิ่งจะมาเจอหน้ากันวันนี้แต่ว่าเหมือนรักกันมากมาย เมาส์มอยอะไรกันก็ไม่รู้นะคะ ส่งเสียงหลอกล่ออี้อ้ออี้อ้อเหมือนพูดคุยอะไรกันก็ไม่รู้สงสัยอาจจะพูดคุยกันบอกว่าฉันมาจากไหนคำหมื่นก็อาจจะคงถามนะคะ แล้วน้องที่มาใหม่ก็อาจจะบอกว่ามาจากทางนู้นทางนี้นะคะดูแม่มีเสียงหลอกล่อเสียงเหมือนพูดคุยกันเลย ดูบั้นท้ายคำหมื่นกับบั้นท้ายน้องมาใหม่นะคะ <laughs> ดูหางหางชี้ฟ้าเหมือนกันเลย ควานโต้งกับควานต้นก็ไม่รู้มีเรื่องอะไรพูดคุยกันไม่ว่าช้างไม่ว่าควานนะคะแม่แม่เหมือนไม่ค่อยได้เจอหน้ากันนะคะเห็นหน้ากันก็เมาท์มอยเหมือนช้างเลย
เดี๋ยวตัวเลย
<laughs> คำหมื่นเป็นอะไร <laughs> โอ้ยคำควานโต้งบอกว่าคำหมื่น
ตื่นไปสองแห่
<laughs>
ไปง่ายๆกับตะไลคนว่า เสียงกับเสียงลำโพงชอบจัดแต่แต่ไปก็ไล่กันไปน้ำเลยวะ ตะไลมันก็อ้วนแต่ทุนไปทุน ยังดับไปทุนรถสั่งมาจับเนาะเป็นไปทุนแล้ว
คำหมื่นของเราก็ส่งเสียงร้องคำรามตลอดเลยแม่แม่
ทำปลายังเหลือเนาะ แต่ของมูจะจวบกระดาษบอมทีมันเลยสักคน
เสร็จภารกิจของคำหมื่นแล้วนะคะแม่แม่พาน้องช้างเชือกใหม่เข้ามาถึงบ้านเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ อืม สั่งง่ายมากบอกให้นอนลงก็นอนลงนะคะแม่ คำเหมือนเองก็เดินตามต้อยๆเลยนะคะ กลับบ้านแล้วนะคะ เดี๋ยววันหลังคำเหมือนจะมาเที่ยวหาใหม่นะคะ เสร็จภารกิจแล้ว ขอให้ อยู่บ้านทราชอย่างมีความสุขก็แล้วกันนะคะ <laughs> เป็นนั้นว่าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะคำหมื่นขอตัวกลับบ้านก่อนดูดูนะคะแม่อาการคำหมื่นจะไปแล้ว เดี๋ยวคำหมื่นแวะมาหาใหม่ คำหมื่นขอตัวกลับบ้านก่อนนะคะ นี่นะคะ โอ้ยคำหมื่นเดินกลับก็ส่งเสียงร้องคำรามนะคะ
อย่าอยู่เดี๋ยวมันห้องอะไรกันขึ้น
<laughs>
ไป
เรียบหนาเจ้าละยิ้มเนาะ